คลิกลิงก์ด้านล่าง ดูสตรีมไปด้วยกัน
โดนไล่จับครับ แล้วลาสไตล์ครับผมชาโดตามไป
สนุกไปด้วยกัน โหลดเลยแอป Nimo ที วี พร้อมลุ้นกิจกรรมแจกของมากมาย
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับอยู่กับผมตรักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Island Era นะครับ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ ผสมกับแนว เอ็ม เอ็ม โอ เข้ามาด้วยกันนะครับ มันสามารถที่จะเลี้ยงสัตว์นะครับทำฟาร์มนะครับผมแล้วก็ไปฟาร์ม monster ต่างๆ ได้ แล้วก็เจอคนในเกมด้วยนะครับผม ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยก็เปิดทดสอบอยู่นะครับ จะทดสอบตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวเกมดีกว่านะครับ เป็นเกมที่ภาพสวยน่าเล่นอีกหนึ่งเกมเลยนะ โอเคนะฮะ กดเข้าไปครับผม อันนี้ผมจะมาเริ่มเล่นตั้งแต่แรกเลยนะ เราก็จะมาสร้างตัวละครกันนะครับ นี่ฮะ ก็เหมือนมันวิ่งหนีไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวละครตัวแรกนะครับ นี่กดเลือกมา นี่ครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอ่อ เป็นสายดาบนะนะครับผม ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายธนูนะครับ นี่สาวสวยนะฮะ ถัดมาก็เอ่อน่าจะเป็นเวทนะนะครับ เป็นแบบรูปพัดอะนะครับผม น่าจะใช่อันนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแบบสายหอกเนาะนะครับผม อ่า นี่ฮะ มีเวทด้วยว่ะ เออ นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นสายธนูแล้วกันนะครับผม โอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับผม อ่ะ มีแบบว่า อ่า แต่งหน้าตาตัวละครได้อีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เอาหน้าตาประมาณไหนเนี่ย เอาหน้าตาบ้องแบลแล้วกันนะครับ หน้านี้ โอเค เสร็จ โอ้ ยังมีให้เลือกตรงนี้ได้ด้วยนะ แบบเหมือนว่า เอ่อ ให้เราแบบเลื่อนดูตรงนี้ได้ด้วยฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับแต่งได้อีกนิดหน่อยนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ อ่ะทีนี้ผมตั้งชื่อก่อนนะฮะ เอาชื่ออะไรดีล่ะ เอาชื่อภาษาจีนที่มันตั้งให้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเกมจีนส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมานะครับ เวลาตั้งชื่ออื่นแล้วมันชอบไม่ได้อะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ เอาชื่อตามนี้เลยแล้วกัน โอเคไปลุยเลยฮะ ทีนี้มันสามารถเลือกเอ่อใบนงใบหน้าอะไรได้อีกนะ เนี่ย หลายแบบเลยนะครับ ลองดูลองดูนะครับผมดวงตรงดวงตาอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่เห็นไหมชุดก็เปลี่ยนได้นะ โอ้สีชุดสีเขียว เอาสีแดงนี่แหละนะครับ โอเค กดเข้าไปเลยฮะ ปึ๊บ นี่ มาแวว อืม ภาพสวยน่าเล่นทีเดียวเชียวนะครับ ปึ๊บ โอ้ บรรยากาศใช้ได้ใช้ได้ นี่ฮะ โอ้โห ภาพสวยว่ะ เป็นแบบแนวแบบแฟนตาซีนะ ภาพแบบโอเคเลยอะ จัดเต็มมากนะครับ เดี๋ยวมันเปิดจริงเมื่อไหร่นี่ โอ้โห น่าเล่นมากๆเกมนี้ อันนี้กด skip ข้ามไม่ได้นะครับ มันพาเรามาดู อ่ะโอเค นี่ เกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ เป็นตัวละครตัวนี้เหมือนเขาจะมาแนะนำอะไรเราสักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ฮะ โอเค วิ่งไปไหนเอ่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อ่า นี่ไงตัวละครที่เราเลือกไว้นะครับ ก็ อ่า นี่ฮะ เคลื่อนที่ตามนี้นะครับ โอ้ ภาพสวยเนาะ เออว่ะ มุมกล้องก็จะหมุนซ้ายขวาได้แบบนี้นะครับ ส่วน เอ่อ ขึ้นลงเนี่ยหมุนไม่ได้นะ จะหมุนได้ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็กดรับ quest นะครับ ด้านซ้ายของจอเหมือนเดิมนะฮะ นี่มันจะให้เราเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนแบบสายหรือเปล่านะฮะ นะ เอ่อ ผมเอาแบบอะไรดีวะ อันนี้ละกัน อ่ะ ค้อน ค้อน <laughs> ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผม อืม โอเค จริงๆสายอาชีพเราก็เลือกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะนะฮะ เมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองตัดไม้ เหมือนแบบให้เลือกเอาอาวุธหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้นี้นะ โอเค เราเลือกได้แล้ว ไป ไปต่อเลย กดใช้ขวานครับผม เรียบร้อย โอ้ ขวานมาแล้ว เราทำอะไร อ่า ตัดต้นไม้ป่ะ นี่ป่ะ นี่ไง ตัดต้นไม้จริงด้วยครับผม โอเค เสร็จแล้วนะฮะ อ่า รับ quest ต่อไป คือภาษาจีนนะครับ อาจจะแบบทำให้เรางงๆนิดนึงนะ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ อืม ถ้าไม่ได้อันไหนก็อาจจะต้องใช้ Google Translate ได้นะครับ นี่ โอเค ไปต่อเลยฮะ วิ่งรับ quest ต่อไป ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของการ craft หรือเปล่านะครับ เอ่อ หรือว่าตีบวกวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ฟึบ อ่ะ น่าจะเป็นการตีบวกหรือเปล่านะครับ น่าจะใช่อันนี้ ฟึบ โอเค เรียบร้อย เวลาตีบวกเราก็ใช้วัตถุดิบนะครับ ตามที่มันมีบอกอยู่นี่แหละนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหิน อันนี้ก็น่า น่าจะเป็นไม้นะครับผม โอเค เรียบร้อย ไปต่อเลยฮะ ก็เข้ามาดูบรรยากาศคร่าวๆเนาะนะครับ อืม ใครที่อยากเล่นเรื่อยๆก็ลองโหลดไปเล่นดู ตัวเกมไม่จำเป็นต้องใช้ วี พี เอ็น อะไรทั้งนั้นนะครับ ผมก็โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดใต้คลิปเนาะ โอเค อ่ะ ไปฮะ ต่อไปครับผม เราจะต้องไป เอ่อ นี่ตีหินตรงนี้ ที่มันบอกเมื่อกี้ใช่ป่ะ นี่ฮะ หาหินครับ หาหิน นี่แน่ โอเค คือในส่วนของพวกเนี่ย เห็นป่ะ ที่มันมีเนี่ยนะครับ ก็เราก็ต้องแบบว่า อ่า คอยคราฟเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีขีดจำกัดของมันนะ เห็นไหม เวลาเราตีทีนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ ของอาวุธมันก็จะลดลงนะครับผม มา โอเค วิ่งไป ฟืบ คุยต่อครับ อืม อันนี้คือบ้านของเราหรือเปล่า ไป ไปต่อครับ วิ่งตามหลังไปเลย ฟึบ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  โอเค อ่ะ อันนี้ เอ่อ ให้เราคราฟอะไรสักอย่างหนึ่งนะ กดไป สร้าง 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 ฟึบ ปิง อ่า เป็นบ้านหลังใหม่นะครับ ประมาณนั้น โอเค ให้เราทำอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่บ้านหรือเปล่าเนี่ย มันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ่า โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ต้องเรียนรู้อีกเยอะครับเกมนี้ นี่มาจัดการกับ monster ครับ ปูยักษ์หรือเปล่าเนี่ย ไปเด้ ไปเด้ โอเค ได้ skill มาแล้วครับ นี่ skill เริ่มต้น อ่า เอาไว้แบบว่าโจมตี monster โอ้โห ธนู อันเบลเลอร์อะไรอยู่ตรงหลังเนี่ย โอ้โห โอเค ไปจัดการกับ monster หน่อยครับ อืม ใช้ skill นี่แน่ โอเค สวย เอาละครับ จัดการทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม อ่า มีของหล่นด้วยครับ เก็บ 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 โอเค เรียบร้อย เอาว่ายน้ำไปไหนต่อ <laughs> เป็นเนื้อเรื่องของมันนะครับผมก็ cutscene มันไม่ให้เรากดข้ามนะ ก็ต้องดูไปนะครับอันนี้ ฟืบ อ่า สะบัดสวยจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยฮะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ตัวเรานะครับ เป็น เอ่อ เอ็น พี ซี นะครับ ที่เขาข้ามมานะครับผม ผมก็นึกว่าตัวของเราเองนะฮะ อ่ะ คุยคุย คุยเสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ อันนี้เป็นใครเนี่ย เราจะต้องจัดการกับมันใช่หรือไม่ ไปคุยหรือเปล่า อ่ะ คุยครับ คุย เอาวิ่งหนีเฉย ฮึบ หายตัวด้วย <laughs> โอเค เสร็จสิ้น อ่า ได้ชุดมาใหม่ด้วยครับ ใส่ไปนี่ โอเค อ่ะ วิ่งรับ quest ต่อฮะ ก็แตะ quest ด้านซ้ายของจอนะครับผม อืม ตรงนี้คือด้านขวา มีเมนูอะไรขึ้นมานะครับ โอเค ไม่รู้เมนูอะไร จริงๆมันยังมีอะไรปลดล็อกอีกเยอะมากนะครับ ผมก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะ อันนี้ผมมาให้ดูแบบเบื้องต้นนะครับของตัวเกม จัดการกับ monster ใช่ไหม โอเค เรียบร้อย อ่า อันนี้เราทำอะไรวะ <laughs> เออ อ่า ลองดูสักอย่างหนึ่งแล้วกัน ผมไม่แน่ใจนะว่ามันให้ทำอะไรนะครับ อืม จัดไป โอเค อ่า ให้ทำอะไรวะเนี่ย โอ้ย คือจัดการกับมันแล้วมันไม่เกิดอะไรเลยนะครับผม <laughs> โอ้ นี่ไง มีแบบสัญลักษณ์รูปมีดอ่ะ โอเค นี่ฮะ แล่เนื้อหรือเปล่า นี่ แล่เนื้อครับ ฆ่าเสร็จแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับผม นี่ฮะ สัญลักษณ์รูปมีดขึ้นนะครับ แล่เนื้อ อ่า หาแบบว่า เอายังไม่หมด แล่อีก โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ไง อ๋อ เออ เจ๋งว่ะ เจ๋ง เจ๋งฮะ เป็นแบบเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ แล้วก็แบบว่า เอ่อ โจมตี monster แบบว่า เอ่อ คล้ายๆกับ เอ็ม เอ็ม โอ เลยอ่ะ อืม โอเค อ่ะ อันนี้ต่อไป มันมีการสอนเรื่อยๆนะครับ มีเคียวแล้ว จัดไปครับเคียว ใช้เคียวทำอะไร ตัดหญ้า อ่า กดที่รูปเคียวเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ตัวไอ้เคียวอันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวิ่งไปที่หญ้าได้เลยนะครับผม นี่ฟัน ฟันเอานะครับผม นี่ฮะ จัดไป ฟัน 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 ฟืบ โอเค ครบ เรียบร้อย ส่ง quest นี่ อืม ไอ้เจ้าตัวนี้นี่หว่า เมื่อกี้นี้ อ่ะ ได้ เอ่อ ของมาใส่ใหม่แล้วฮะ ส่วนหัวนะครับทีนี้ ฟืบ ภาพอย่างสวย ไปต่อครับผม รับ quest ต่อไปเรื่อยๆฮะ เราต้องไปสู้กับไอ้นี่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ มียามาให้ ยัง ยังไม่ได้สู้ครับ <laughs> วิ่งไปตาม quest ก่อน ยังไม่มีอะไรปลดล็อกเข้ามาเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น setting เนอะ อืม มันให้เราเข้ามาดูใส่อีมงอีเมลอะไรไม่รู้นะครับ หึ ทำอะไรต่อเนี่ย โอเค กดเข้ามาตรงนี้ฮะ น่าจะเป็นการ craft โอเคครับ ยา ยา นี่เรามี เอ่อ วัตถุดิบแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถ craft ได้เลย ปึ๊บ ปิ้ง โอเค เรียบร้อยอีกหนึ่งอัน ปิ้ง โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ เสร็จ quest แล้วใช่ไหม นี่ ก็ไปส่ง quest ต่อ เออ เกมนี้น่าสนใจมากครับ อืม อันนี้เหมือนกับ อะไรวะเนี่ย จับสัตว์หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เอาออกไป ฟึบ แล้วไงต่อ จับสัตว์เหรอ <laughs> งงงง อันนี้งงฮะ งงอยู่ครับผม โอเค สักครู่ ขอจัดการกับไอ้เจ้านี่ก่อน นี่แน่ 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 สบายครับ สบาย สบาย โอเค เสร็จแล้ว อือ มันจะระเบิด โอ้ย อย่า โอเค เรียบร้อย อืม ดำเนิน quest ต่อไป ฟิงอ่าได้รองเท้ามาแล้วเรียบร้อยครับใส่รองเท้าไปดิ นึกว่าจับสัตว์นะไม่ใช่นะเมื่อกี้มันคืออะไรไม่รู้อะ <laughs> อ่านไม่ออกงี้แหละนะครับผม วิ่งโอเค
已经，嘿，香料蛮好。
อืมอ่ะต่อไปก็แน่นอนครับน่าจะเป็นการทำอาหาร โอเค เราต้องมาทำอาหารตรงนี้ครับผมกดเข้ามาที่รูปดวงตาตรงนี้แล้วก็กดไป ฟืบทำอาหารครับ อ่าวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเรามีครบ ปึ้ง อ่าอันนี้มันแค่เริ่มต้นแค่การสอนเท่านั้นนะครับผมต่อไปเราต้องหาเองนะ อืม ฟืบเราได้อาหารมาแล้วโอเคเสร็จสิ้น เย่ เอาอาหารเข้าไปอ่ามีปลอกแขนด้วยนะครับได้มาแล้วเรียบร้อย ฟึบ
今天不要，请不要再去。
โอเคเสร็จสิ้น อ่ะเหมือนมันจะเอ่อ มา cutscene อีกแล้ว อืม
坏螃蟹，坏螃蟹。
โอเค ยังไงต่อ ไอ้นี่เหมือนหิวอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> ไปต่อครับผม ฟึบ ยัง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 ตัวเกมนี้มันสามารถที่จะแบบเอ่อเจอคนอื่นได้ด้วยนะนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครเลยนะฮะก็มันยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับไม่แน่ใจว่าเขาไปไกลกว่านี้แล้วหรือเปล่านะหรือว่าอันนี้มันเป็นแบบเอ่อห้องแค่แบบสอนเฉยๆหรือเปล่านะครับอืม จีบสาวเหรอ
早上你啊，
อ๋อจีบสาวได้ไงก็ตัวเราเป็นผู้หญิงนี่หว่า
有招
<laughs> โอเคให้มันคุยกันไปก่อนครับตอนนี้
不许反悔。
ฟืบ อ่ะโอเคส่ง quest เหมือนเดิม มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะถึงแม้จะเป็นภาษาจีนแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็ให้เรากดง่ายๆนะครับแต่ quest บาง quest อาจจะแบบถ้าเกิดมันยากๆจริงๆอ่ะก็ต้องใช้ Google นะครับแปลได้อืม อ่ะไปไหนต่อ ไปทีเพื่อนเอาไม่ไปด้วยฮะมันเหมือนเราจะต้องวิ่งไปเองด้วยครับ quest นี้ อ่ะวิ่งมาตรงสะพานตรงนี้ครับ อ่ะกดได้แล้ว ฟึบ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  ไปไหนเพื่อน หายตัวอีกแล้ว <laughs> เนื้อเรื่องก็อยากจะติดตามนะ อยากจะรู้เรื่องเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าประเด็นคือ อ่า เนี่ยแหละ ประเด็นคือแบบว่ามันอ่านไม่ออกครับ อ่านไม่รู้เรื่องนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ในตัวละครเรานะครับ ที่มีพวกของอะไรต่างๆอยู่นะตอนนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย quest มันให้เราทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะฮะ เนี่ยมันบอกไปไหนก็ไม่รู้แหละนะครับผม อ่ะ ลอง ลองวิ่งไปตรงสะพานเหมือนเดิมดูดิ โอ้ นี่ไง เจอกับตัวนี้ โอ้มาพระเจ้า นี่แน่ จัดไปเดไปจัดไปเด เออ ตัวละครเราเก่งเหลือเกินนะครับผม เสร็จแล้ว ไปไหนต่อ โอ้ ว้าว เมื่อกี้มันคืออะไร โอ้ ไฟไหม้ เยอะแยะไปหมดครับ ให้เรามาจัดการตรงนี้ มันคืออะไรวะ เอ้า ดับไฟหรือเปล่า เอาดูดิ <laughs> อ้าย ใช่ด้วย <laughs> เออว่ะ โอเค โอ้โห ดับ ดับได้ไม่หมด ตายแล้ว มีของแค่นี้ เราจะดับยังไงต่ออะ เออว่ะ เดามั่วก็ถูกเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แล้วทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อ มันดับหมดแล้ว โอเค ยังเหลือตรงนี้ อีกที่หนึ่งฮะ เราใช้ไอ้ที่เราคราฟมาเมื่อกี้นี่ครับ ไอ้จุกน้ำอันนี้แหละ ปึ๊บลงไป นี่แน่ ดับไฟ เรียบร้อย โอเค แย่ เสร็จแล้ว ไปไหนต่อ ทำอะไรต่อเพื่อน อุ้ย มี มีแดงๆตรงนี้ครับ โอ้ นี่ไง จัดมัน จัดมัน โอ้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  เกือบโดนแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ยังไม่ ยังไม่เสร็จครับ ไปต่อ ไปดูต่อซิมันมีอะไรอีก นี่ไง อยู่ตรงนี้ บาง quest เนี่ยเรากดแบบว่าให้มัน auto ไปหาเองไม่ได้นะ เราต้องวิ่งไปนะครับ อืม ผมไม่เคยเล่นนะเกมนี้ เนี่ยเพิ่งมาลองเล่นนี่แหละนะครับ ก็จะงงๆนิดนึง ฟึบ โอเค เฮ้ย เขาจับเพื่อนเราไปอะดิ โอ้โห เพื่อนเรา มาแล้ว โอ้โห monster มาลุมอีก อือหือ จะรอดไหม งานนี้เราจะรอดหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห มา มาดิ มาดิ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ลุมอย่างเยอะ หลบ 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 ตายแล้วหนึ่งตัว หลบ ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้นะ ต้องหลบนิดนึงนะ โอ้ย มีแช่แข็งด้วย เอ้ยอย่า นี่แน่ มาอีกสองตัว นี่แน่ ตาม quest ครับ ตาม quest โอเค เสร็จสิ้น เย่ โอ้โห ไอ้นี่ตัวใหญ่ โอ้ มาเด้ ยังไงสู้อีกหรือเปล่า ต้องสู้อีกครับ ต้องสู้ ต้องสู้ครับ ต้องสู้ ลบลบลบ อ๋อ แช่แข็ง เมื่อกี้เราแช่แข็งนะ ลบลบ โอ้โห หลบไม่ทัน แช่แข็ง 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 เพื่อนแช่แข็ง แช่แข็งไม่ได้ครับ อันนี้ อือหือ โดนทีแบบ โอ้ แรง แรงใช้ได้เลยอะ อือหือ อือ โอ๊ย โอ๊ย อย่าเพิ่งเตือน อย่าเพิ่งเตือนตรงนี้ อย่าเพิ่งเตือน โอ้ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว อือ มันจะลงมา เราจะต้องฆ่ามันให้ตาย นี่แน่ โอ้โห เกือบตายเหมือนกันนะผมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้แอปเตือนมาด้วยนะ ดีนะ ที่จะออกทันก่อนนะฮะ ไม่งั้นก็อาจจะตายได้เหมือนกัน เย่ เพื่อนเราไปไหน เขาพาเพื่อนเราไป โอ้โห ไม่ ไปแล้ว เออ เอาโหลดนานด้วยทีนี้ มาแล้วมาแล้วฮะ โอเค โอ้อยากรู้เนื้อเรื่องมันจังเลยอะ <laughs> น่าสนุกครับ อืม โหลดนานด้วย โหลดนานด้วย อ่า มาแล้วฮะ และเหมือนเราฟื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้ แล้วเพื่อนแล้วก็หายไป โอ้ มีนกด้วย ปึ๊บ วิ่ง quest ไปเลย โอเค
早就说
อืม
在你婚
นกนี้จะพาเราไปไหนหรือเปล่าฮะ นี่เดาล้วนๆนะ <laughs>
小长，听上去
ไปเลย ฟึบ คุยกับนกครับ คุยกับนกได้ด้วย เออ
喂，所以趁现在。
ฟึบ อันนี้คืออะไร กดเขียวไว้ก่อนแล้วกัน เอาไม่ได้ อ่ะ <laughs> ยังไง อ้าว เฮ้ย เราต้องใช้เงินเหรอ ใช้เงินหรือเปล่า หรืออะไร ตอนนี้ยังไม่มีอะไรปลดล็อกมามากกว่านี้นะครับ เหมือนว่าจะต้องไปไหนหรือเปล่า แล้วแบบว่า เอ่อ ใช้เงินอันเนี้ย <laughs> โอเค สักครู่ สักครู่ น่าจะใช่แหละครับ แต่ว่าเหมือนเราไม่มีตังค์หรือเปล่านะครับ ก็เลยไปไม่ได้ แล้วแบบทีนี้ต้องหาตังค์จากไหน เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมไว้ค่อยเรียนรู้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ลองเล่นกันดูนะสำหรับคนที่เข้ามาเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็โหลดมาเล่นกันนะครับ อันนี้ผมก็ติดค้างอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว ต้องลองดูนะครับว่ามันจะให้ทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผม อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปมาแนะนำเกมเรื่อยๆนะครับ ก็จะพยายามอัพให้ได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ว่างจริงๆ ก็จะเป็นวันถัดไปอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม